บัตรคนจนเดินทางฟรีไม่ต้องจ่ายเงิน ทำตาม 3 ขั้นตอนดังนี้ สงกรานต์นี้เดินทางฟรีด้วยสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องทำอย่างไรบ้าง ดูคลิปนี้ด่วนค่ะ คลิปนี้ทางช่องมาอัปเดตสิทธิ์บัตรคนจนสำหรับเดือนเมษายนในช่วงสงกรานต์ ใครจะเดินทางไปต่างจังหวัด กลับบ้านต่างจังหวัด สำหรับคนที่มีสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น สามารถเดินทางได้ฟรีเลยนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะให้กับทุกคนเลยนะคะ วงเงิน 750 บาท ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ได้กับระบบขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถไฟฟ้า เรือโดยสาร รถ บขส. ถ้าเกิดว่าใครเดินทางโดยรถทัวร์ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นกัน จะมีนครชัยแอร์ เชิดชัยทัวร์ บริษัทขนส่ง 99 วงเงิน 750 บาทนี้นะคะ ก็อาจจะเพียงพอทั้งขาไปและขากลับ หรือถ้าใครกลับรถไฟก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เช่นกัน ก็ไปแจ้งความประสงค์ได้ที่จุดจำหน่ายตั๋วเลยนะคะ แสดงบัตรประจำตัวประชาชน ใช้รหัส 6 หลัก พร้อมกับสแกนใบหน้า ใช้ได้แค่สิทธิ์ของตัวเองนะคะ ไม่สามารถซื้อให้คนอื่นได้ และถ้าหากวงเงินในบัตรไม่เพียงพอ ส่วนที่เหลือก็ชำระเป็นเงินสด อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ค่าเดินทาง 750 บาท สงกรานต์นี้ไปใช้สิทธิ์กันได้เลย และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ